สวัสดีค่ะ เพื่อนวันนี้ได้รับสินค้าแล้วสั่ง สั่งกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ กับอาจารย์เมย์นะคะ สดสดร้อนๆเลยมาดูกันว่า สวยแค่ไหนนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ขอบคุณอาจารย์เมย์มากนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณพี่แมม ที่แนะนำ สิ่งดีๆให้นะคะ นี่เลยนะคะ เรามาดูว่า ในนี้ สวยแค่ไหนนะคะ เรามาดูกัน ค่ะ เดี๋ยวเราแกะก่อนนะ อันนี้คือ กระเป๋าสตางค์นะคะ กระเป๋าสตางค์ ตัวอะไรเองให้อาจารย์ผูกดวงให้นะคะ มาดูว่าสวย สวยไหมสวยไหมลุ้นลุ้นกันเลยลุ้นกัน อยากอยากให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะคะ ว้าว ทุกคน มีนี่ด้วย นี่เลย สวยมากเลยแพ็กเกจสวยมากแล้วมี อันนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะคะ เอาวางไว้ก่อน นี่ นี่กระเป๋า เป๋าสวยมาก ว้าวดูข้างในสิ ดูข้างในสิ สวย อุ๊ย สีดำด้วยอาจารย์ให้สีดำมา ขอบคุณค่ะ ให้สีดำด้วย ดูกระเป๋าดูกระเป๋าข้างในสิ นี่เลย สวยค่ะ สวยมากๆถูกใจ ขอบคุณค่ะสวยมากๆเลยถูกใจ อุ๊ย ข้างในเป็นสีนี้ นี่ นี่เลย สวย ขอบคุณค่ะเป็นสีทอง นี่ แบรนด์สวยงามมากเลยอาจารย์ใส่อันนี้มาให้ด้วย เนี่ยค่ะ สวยค่ะนี่ไงคะ นี่ค่ะ แพ็กเกจสวยมากเลย ถูกใจค่ะถูกใจเดี๋ยวเรามาดูข้างใน อืม สวย อุ้ยซิปลื่นมาก ซิปลื่นมากเลย มาดูข้างใน ข้างในค่ะ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่มากสวยมากด้วย อือหือ นี่ตั้งหลายช่องเนี่ย นี่ใส่บัตร ได้ โอ้โห ขอบคุณค่ะ สวยงามมากเลย ค่ะ เนี่ยกระเป๋ากระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ของอาจารย์เมย์นะคะ ใครที่เก็บเงินไม่อยู่ นะคะ อยากมีลาภก้อนโต อยากมีโชคลาภนะคะ แนะนำนี่เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวยงามมาก แล้ว อาจารย์มีอันนี้ให้ด้วย ไหนเอ่ย อืม โอ้ยอาจารย์เขียนอวยพรมาให้ด้วย มั่งคั่งโชคดีร่ำรวยตลอดปี เนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์เมย์ อุ๊ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ชอบมากเลย